ธรรมโอวาทของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ กัณฑ์ที่ 2 ตา หู จมูก เป็นเหตุ ภาวนากำหนดที่ใจ ถ้ากำหนดใจได้แล้ว มันจึงรู้พุทโธเป็นมรรคของใจ ถ้าภาวนากำหนดจิตยังไม่ได้ มันก็แพ้กิเลส กิเลสมันอยู่มาก่อน ต้องมีสติรักษาใจจึงจะดี ถ้าไม่มีสติจิตก็จะไปเกาะเกี่ยวอันนั้นอันนี้ทั่วไปพาให้หลง เวลาหลงไป เช่น หลงอะไร ก็ให้ยกอันนั้นขึ้นสู่การพิจารณา ตัวอย่างกาย ให้เพ่งแยกส่วนของกายออก แต่ละส่วนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดไหลเข้าไหลออกตลอดอยู่ทุกขณะ การที่จะพิจารณาแยกแยะจนเห็นเป็นของไม่งาม ไม่ใช่ของง่าย ในเมื่อจิตยังแส่สายหาอารมณ์อยู่ ต้องอาศัยความภาคเพียรอดทน เมื่อจิตมีกำลังมันจึงสงบ ถ้ามัวเกียจคร้านอยู่ จิตมันก็ไม่เป็นไป ตัวขี้เกียจตัวขี้คร้านนี่แหละเป็นตัวทำให้เสีย เป็นตัวกิเลส เวลานั่งประเดี๋ยวหาวประเดี๋ยวหาว พวกนี้เป็นกิเลสทั้งนั้นแหละ ถ้าพร้อมด้วยการกระทำจึงจะได้กำลัง ถ้าไม่พร้อมมันก็ไม่มีกำลัง ร่างกายของเรานั้นที่เราเห็นว่างามก็เพราะมีของไม่สะอาด เต็มท้องเต็มไส้อยู่ ถ้าในท้องในไส้ไม่มีอะไรเลย ลองดูสิ มันจะงามไหม ถ้าของในท้องในไส้ไหลออกมาหมด มันก็เหี่ยวแห้ง เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเท่านั้น ถ้าพูดกับความจริงแล้วทั้งร่างกายเต็มไปด้วยของเสียทั้งหมด ถึงอย่างนั้นก็ยังหลงไปว่าเป็นของสวยงาม แต่ใจมันไม่ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดหนาเราต้องภาวนาพิจารณากลับไปกลับมา ทบไปทวนไปอยู่อย่างนั้น เราไปหลงของไม่งาม จับอันนั้นต่ออันนี้ เลยเห็นว่างาม จนติดจนหลง การภาวนา ถ้านอนภาวนามันเป็นการภาวนอน การฉันอาหาร ถ้าฉันมากไป เวลาภาวนาก็จะหลับ มันหลายเรื่องหลายราว ถ้าอะไรมันมากไปจิตมันก็ไม่สงบ ห้ามไปมันก็ไม่ฟังพวกเรานอนกันอยู่ในท้องของมารดาตั้ง9 เดือน 10 เดือน จึงจะออกมาพ้น ร้องอูแวได้ ถ้าดีใจก็หัวเราะ ถ้าเสียใจก็ร้องไห้ กามนี้เราเคยติดมาแล้วนับอเนกอนันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เร่งความเพียรจนรู้แจ้งเห็นจริง กามตัวเดียวที่ทำให้สัตว์ตาย กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เอาเข้ามากลายเป็นกามตัณหน้า ภวตันตา วิภวตันใจ เมื่อกามเหล่านี้เข้าไปอุดไปตันหน้าตาใจแล้วก็เกิดความหลงความรักความชังความพอใจ ก็เพราะกามความไม่พอใจก็เพราะกามมันเกิดขึ้นกับใจ ตาเป็นเหตุหูเป็นเหตุจมูกเป็นเหตุเป็นเหตุแห่งความรักความชัง ตาเป็นเหตุเมื่อได้เห็นรูปสวยรูปงามรูปอัปลักษณ์น่าเกลียดน่าชัง หูเป็นเหตุได้ยินเสียงการประโคมขับร้องอันไพเราะหรือเสียงน่ารำคาญจมูกและใจก็เหมือนกันถ้าดีเป็นน่ารักมันก็ติดก็หลงถ้าตรงกันข้ามมันก็เกลียดก็ชังจึงว่ามันเป็นเหตุ การฆ่ากันก็เพราะกามรักกันก็เพราะกามทั่วอากาศทั่วพื้นน้ำและบนบกเต็มไปด้วยกามกามตันหน้าภวตันหูวิภวตันใจ ถ้าจะขยายออกไปมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกความพอใจและความไม่พอใจก็เกิดจากกามทั้งสิ้น พิจารณาให้ดีมันเป็นอย่างไรจึงไปหลงมันกลายเป็นบ่อยไปรับใช้มัน ธรรมโอวาทกัณฑ์ที่ 3ของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ให้ตั้งสัจจะ การปฏิบัติเราจะเดินก็ให้ตั้งสัจจะไว้ว่าจะเดินเท่านี้เท่านั้นหรือเราจะนั่งวันหนึ่งคืนหนึ่ง หรือถ้าเราสู้ไม่ไหว เราก็เอาแต่พอสมควรให้ตั้งใจจริงๆ กำหนดตั้งสัจจะไว้ในจิตในใจ ละความมัวเมาออกให้หมด คอยกำหนดจิตเข้ามาสู่ภายในใจให้เบิกบานตั้งความสัตย์ว่าจะภาวนาเป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้หรือถ้าจะเดินก็ให้กำหนดระวังรักษาจิตใจของเราให้แช่มชื่นเบิกบานไม่ปล่อยใจให้เป็นธรรมเมา รักษาจิตใจให้ตั้งอยู่เฉพาะธรรมโม อย่าละความเพียรพยายามให้เพียรไปติดต่อกันจะเป็นวันหนึ่งหรือคืนหนึ่งก็ได้เช่นตั้งสัจจะว่าจะนั่งตลอดคืนจะไม่นอนตั้งสัจจะไว้อย่างนี้เป็นการดีตั้งสัจจะต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วตั้งใจให้ดี คอยระวังรักษาจิตใจของเรานี่แหละให้ผ่องใสตลอดไป ให้พยายามรักษาความดีความหมั่นความขยันของเราไว้ ให้สละความเกียจคร้านออกไปเสียปกติจิตของเรานี้มักจะไหลไปสู่ความเกียจคร้านความลุ่มหลง เราต้องพยายามหาอุบายมาเตือนตนอยู่เสมอด้วยความเพียรความหมั่นให้รักษากายวาจาใจ ของเราให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ในสิกขาวินัยนำความผิดความชั่วออกจากกายออกจากวาจาออกจากใจ อาศัยความเพียรเป็นไปติดต่อจึงจะชนะความเกียจคร้านได้ ความมัวเมาความประมาทอันใดมีก็ให้ละเสียให้วางไว้ทำจิตใจของเราให้ตั้งอยู่ในธรรมโม พิจารณากลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ ต้องอาศัยความเพียรความหมั่นความขยันไม่เช่นนั้นจิตมันจะตกไปสู่ความเกียจคร้าน เราต้องตักเตือนข่มขู่ชักจูงแนะนำจิตของเราด้วยอุบายแยบคายถ้าจิตใจมันเกียจคร้านเราต้องหาอุบายมาตักเตือนชักจูงแนะนำให้มีความอาถรรพ์ร่าเริงให้เกิดความอุตสาหะขยันหมั่นเพียรไม่ปล่อยให้จิตนั่งเฉยเกียจคร้าน เราต้องละความเกียจคร้านความไม่ดีของจิตด้วยอบรมภาวนา อย่างนี้ถ้าเราตักเตือนชี้นำด้วยอุบายอันชอบในที่สุดจิตก็จะฟังเหตุผลเกิดความมุมานะพยายามในความเพียร เราต้องข่มขู่ตักเตือนบ่อยๆในสมัยที่จิตนิ่งเฉยต่อความเพียร ถ้าเราคอยประคับประคองจิตด้วยอุบายข่มขู่ตักเตือนด้วยอุบายแยบคาย จิตย่อมจำนนต่อเหตุผล ระวังรักษาสติไว้อย่าให้หลงลืมฝึกหัดให้เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นในจิตในใจของตน จิตของเราถ้ามันเกียจคร้านขึ้นมามันจะให้เรานอนท่าเดียวถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเราต้องหาอุบายมาข่มขู่ตักเตือนอุบายใดที่ยกขึ้นมาชี้แจงแล้วจิตยอมเชื่อฟังนั่นแหละคืออุบายที่ควรแก่จิตในลักษณะนั้นและในขณะนั้นๆถ้าเราไม่ข่มขู่ชี้โทษโดยอุบายที่ชอบใครเขาจะมาตักเตือนเรา บางครั้งจิตถ้ามันเกียจคร้านขึ้นมามันจะวางเฉยในอารมณ์ทั้งหมด ในลักษณะเช่นนี้เราต้องหาอุบายมาทำให้จิตตื่นให้ได้เช่นไหว้พระสวดมนต์หรือยกธรรมบทใดบทหนึ่งขึ้นมาพิจารณาให้ตั้งอยู่ในความหมั่นความเพียรในคุณงามความดีของตนพยายามเพ่งดูในจิตใจของเราถ้าไม่อาศัยความขยันหมั่นเพียรไม่ได้ จิตเรานี้มันมักจะไหลไปสู่อารมณ์ต่างๆเป็นอดีตอนาคตไป เราต้องหาอุบายมาชี้แจงให้ตั้งอยู่ในปัจจุบันธรรม ถ้าเราไม่หมั่นหาอุบายมาอบรมจิตแล้วส่วนมากจิตมักจะเกิดความเฉื่อยชาวางเฉยดังนั้นอุบายจึงเป็นของสำคัญ ยกขึ้นสู่การพิจารณาชี้แจงให้จิตอาจหาญร่าเริงเห็นแจ้งในจิตในใจของเรา ถ้ายิ่งเกิดความเกลียดคร้านเท่าไหร่ เราก็ต้องเพิ่มความพยายามตักเตือนโดยอุบายให้มากขึ้นให้เท่าเทียมกันจนเกิดความขยันขันแข็งเบิกบานผ่องใส ให้ตั้งอกตั้งใจตั้งสัจจะตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เกิดความอุตสาหะวิริยะ ความภาคความเพียรในภาวนาในคุณความดี ให้ตั้งอยู่ในสิกขาวินัย ในความหมั่นความเพียร ให้ตั้งสัตย์ความเพียรไว้อย่าเป็นคนเกียจคร้าน พระพุทธเจ้าสั่งสอนเราให้ตั้งอยู่ในมรรคในผล ให้พยายามรักษาจิตรักษาใจของเรา อาศัยความองอาจกล้าหาญในความภาคเพียรของเรา อย่าอ่อนแอท้อแท้ เราต้องสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าองอาจกล้าหาญจึงจะผ่านอุปสรรคไปได้ ให้รักษาตา รักษาหู รักษาจมูก รักษากาย รักษาใจของตนในทุกอิริยาบถ ยืน เดิน นั่ง และนอน